ให้ตายเถอะเกิดอะไรขึ้นจู่ๆก็เกิดก็เกิดระเบิดขึ้นมาเป็นไปได้ไหมว่าตาเฒ่าหัวล้านและคนอื่นๆกำลังไล่ตามเรามาไม่นี่ไม่ใช่การโจมตีมันเป็นเพียงการรั่วไหลของพลังวิญญาณอะไรนะ ขอบเขตรู้แจ้งขอบเขตรู้แจ้งที่ทรงพลังยิ่งกว่าอาจารย์ของชงคุยในตอนนั้น ถ้าไม่มีพลังแปลกๆคอยปกป้องเจ้าในช่วงวิกฤตเจ้าทั้งคู่คงตายไปแล้วมาแล้ว พิกัดถูกต้องพลังวิญญาณของเฉินเย่มาจากดาวเคราะห์ดวงนี้ มันควรจะอยู่ใกล้ๆนี้เจอแล้ว อะ พลังวิญญาณของเสี่ยวเย่มาจากผู้หญิงคนนั้นและ หืมผู้ชายคนนี้ปรากฏตัวในที่แบบนี้ได้ยังไงเจ้าเด็กน้อยตรงนั้นเจ้ารู้จักเฉินเย่ไหมข้ารู้จักเจ้าเป็นลูกของเขาหรือ ไม่เฉินเย่เป็นหลานหืม ข้าพูดผิดข้าเป็นหลานของเขาไม่ไม่สิ ข้าคือบิดาของเขา เธอกำลังพูดอะไรไม่ใช่นะเป็นเพราะจิตสังหารที่นางปลดปล่อยออกมาทำให้ข้ารู้สึกพูดไม่ออก ข้าเข้าใจแล้วเจ้าจงใจทำให้ข้ารำคาญสินะ เพราะเจ้าไม่ใช่เลือดเนื้อของเขา เช่นนั้นก็ตายซะ หืม บุตรแห่งจิ๋วโยเป้าหมายของข้าไม่ใช่เจ้าหลบไปซะ ฉันไม่สนว่าแกเป็นใครถ้าจะคิดทำร้ายอาหนานฉันจะขวางไว้โยจือ ศิษย์พี่ ท่านชิว ลูกศร ภาพลวงตา อาจารย์อากล้าดียังไงมาแตะต้องผู้ชายของข้า เจ้าปีศาจจิ้งจอกเจ้าคิดจะหนีไปไหน รีบหนีเร็วสายเกินไปแล้วอาอาหนาน ม่านป้องกันอมตะเปิดใช้งานเต็มพิกัด ท่านคือใคร ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ไม่สิพลังวิญญาณนี้ ถูกนำมารวมกันข้าจะจำพลังวิญญาณของเจ้าไว้แล้วข้าจะหาเจ้าพบในไม่ช้าเจ้าปีศาจจิ้งจอก ในที่สุดข้าก็ตามท่านทัน ท่านประมุข ปรมาจารย์ปรมาจารย์นิกายเป่ยหมิงขอบเขตรู้แจ้งขั้นกลาง จิงเฟิงเทียน นิกายเป่ยหมิงนิกายชวนหยวนนิกายเชียนหยวนนิกายเทียนซาตอนนี้ข้ากำลังอารมณ์ไม่ดีพวกเจ้าออกไปจากสายตาของข้าซะ สภานิกายศักดิ์สิทธิ์ได้ส่งข้อความมาว่าปรมาจารย์นิกายศักดิ์สิทธิ์รุ่นที่แปดเย่เสวียได้สังหารพีระมิดทำลายโลกและทำให้มนุษย์และเทพเจ้าขุ่นเคืองปรมาจารย์แห่งนิกายเทียนซาขอบเขตรู้แจ้งขั้นต้นกูหยัวกูเหยียน คำสั่งให้สังหารปีศาจนั้นออกให้กับนิกายศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดภายในเขตอำนาจของนิกายศักดิ์สิทธิ์ผู้ใดก็ตามที่นำตัวท่านกลับไปยังนิกายจะได้รับการยกเว้นการอุทิศตนเป็นเวลา ห้าหมื่น ปีและจะเพิ่มสองระดับโดยไม่คำนึงถึงเงื่อนไขและกฎเกณฑ์ของนิกาย ข้าจะไม่พูดสิ่งเดียวกันเป็นครั้งที่สองหืม ส่วนสุดท้ายของคำสั่งปีศาจส่วนสุดท้ายของคำสั่งสังหารปีศาจคือถ้าปราบไม่ได้ก็ให้สังหารทิ้งทันทีและนำหัวของท่านกลับไปรับรางวัลผู้นำนิกายเชียนหวนขอบเขต ขอบเขตรู้แจ้งขั้นต้นติ้งหยวนหมิงเนื่องจากท่านประมุขไม่เต็มใจที่จะให้ความร่วมมือเราจึงทำอะไรไม่ได้ ในนามของนิกายศักดิ์สิทธิ์โบราณข้าขอให้ประมุขนิกายประหารชีวิต ปรมาจารย์นิกายช้างหัวขอบเขตรู้แจ้งขั้นกลางหยวนซาง พวกเจ้าเป็นพวกเจ้าก็แค่ลนหาที่ตายนั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าพูดมากเช่นนั้นก็เข้ามาข้าจะช่วยให้พวกเจ้าไปเอง พลังวิญญาณที่นายท่านทิ้งไว้ก็แทบจะหยุดไม่อยู่สัตว์ประหลาดตัวนี้มาจากไหนข้าเหนื่อยมากขอบคุณผู้โสที่ช่วยเราทั้งสองไว้ฉันขอถามได้ไหมว่าผู้โสเป็นใคร รอเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามา เอาล่ะได้แล้วผู้โสนี่นี่คือข้าเป็นผู้ให้ความร่วมมือที่เชื่อถือได้มากที่สุดของอาจารย์ของพระเจ้าทั้งสองข้ายังเป็นผู้ควบคุมภารกิจหาประสบการณ์ครั้งนี้ด้วยข้าได้รับคำสั่งมาจากนายท่านให้ปกป้องความปลอดภัยของพวกเจ้ากลิ่นอายของผู้หญิงคนนั้นมีคุณสมบัติในการทำลายล้างวิญญาณถ้าข้าไม่ลงมือเกรงว่าผู้เจ้าทั้งสองคงต้องพบกับจุดจบเสียแล้ว พันธมิตรท่านอาจารย์อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของโลกใบเล็กพลังวิญญาณของพลังวิญญาณแปลกประหลาดที่รั่วไหลออกมาจากขอบเขตรู้แจ้งนั้นมีเพียงคนไม่เกินสิบคนเท่านั้นที่สามารถต้านได้ข้าจำไม่ได้ว่ามีสิ่งเช่นท่าน ข้าไม่ใช่สิ่งแปลกประหลาดที่รั่วไหลออกมาจากข้าก้าวหน้ากว่าพวกเขาไปมากนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าปรากฏตัวให้คนอื่นเห็นยกเว้นนายท่านแม้แต่น้องสาวเสี่ยวเทาหลินก็ไม่อาจเห็นข้าได้การไม่รู้จักข้าก็ถือเป็นเรื่องปกติอย่างไรก็ตามเจ้าเพียงแค่ต้องรู้ไว้ได้ว่าอาจารย์ของเจ้าและข้าเป็นผู้ร่วมมือระดับทองที่ดีที่สุดในโลก ผู้โสมีลมปราณที่เกือบจะเหมือนท่านอาจารย์จริงๆแน่นอนว่าความแข็งแกร่งส่วนใหญ่ของข้าได้รับมาจากอาจารย์ของเจ้าเป็นเรื่องปกติที่พลังวิญญาณจะมาจากแหล่งเดียวกันแล้วเราจะเรียกผู้โสว่าอะไร อืมสำหรับชื่อเจ้าเรียกข้าว่าพี่สาวเทพธิดาที่ผ่านทางมาก็ได้ ตอนนี้วิกฤตใหญ่นี้ได้รับการแก้ไขแล้วข้าจะรายงานให้นายท่านทราบทันทีถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้และผู้หญิงในชุดคลุมสีดำที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นเจ้าทั้งสองยังคงต้องพลัง เจ้าทั้งสองยังคงต้องทำภารกิจหาประสบการณ์ต่อไปข้าขอตัวไปพักผ่อนก่อนพวกเจ้าไม่ควรวิ่งไปรอบๆจนกว่าข้าจะกลับมาไม่เช่นนั้นข้าจะไม่สามารถปกป้องเจ้าได้ ทราบแล้ว พี่สาวเทพธิดาหายไปแล้ว ไม่มีการผันผวนของพลังวิญญาณและไม่มีร่องรอยการเคลื่อนไหวของพลังวิญญาณราวกับว่ามันหายไปในจากอากาศ นี่คือทักษะอะไรกัน หืมท่านไม่เคยเห็นเหมือนกันเหรอ ถึงแม้ว่าท่านจะมองไม่เห็น แต่นางก็ยังเป็นคนแปลก แต่ในเมื่อนางเกี่ยวข้องกับท่านอาจารย์ เช่นนั้นเราก็ต้องลองเชื่อนางดูสักครั้ง มันเป็นเรื่องบังเอิญจนข้าอยากจะยืนยันบางสิ่งในช่วงเวลานี้ด้วย ยืนยัน ตอนที่เจ้าและข้าแยกออกจากกันหน้านี้ ข้าถูกโจมตีโดยเจ้าสารเลวที่สุดส่งออกมาโดยน้าเจ้านักบวชเฒ่าหัวร้อน และเจ้าพวกนั้นก็ยังสามารถหยุดยั้งข้าได้ด้วย ข้าคิดว่าข้าจะทำข้าจะไปทำภารกิจกับเซียวเฮย แต่แล้วข้าก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ปีศาจต้องสาปที่อยู่ใกล้ๆก็ถูกฆ่าหมดไปแล้ว และในขณะที่ข้าถูกโจมตี แม้ว่ามันจะบอบบางมาก แต่ข้ารู้สึกถึงบางสิ่งที่กวนใจในร่างกายของข้าอย่างชัดเจน พลังศักดิ์สิทธิ์ของข้า ฉันจะช่วยเธอได้ยังไง ไม่จำเป็น พลังวิญญาณของข้าถูกเติมเต็มแล้ว ข้าเคยเห็นเสี่ยวซูนใช้รูปลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์นี้หลายครั้งแล้ว ดังนั้นมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โหยวจื่อถอยออกห่างออกไปอีกหน่อย อย่า เจตจำนงที่ซ่อนอยู่ในร่างกายตัวตนที่แท้จริงที่สุด จงตอบรับคำเรียกร้องของข้าและปรากฏตัวออกมา มันกำลังมา การปรากฏตัวของ พลังศักดิ์สิทธิ์ ไม่จริง เจ้าเป็นใคร บรรพบุรุษที่สามของเซินโจว จักรพรรดิฉือโยวในตำนานของเซินโจวโบราณ ทำไม ข้าดูไม่เหมือนเจ้าหรือ สาวน้อย เจ้าอธิบายเรื่องนี้ให้คนโง่ฟังคนนี้หน่อยสิ ข้า เจ้าไม่รู้สึกถึงพลังของข้ามาก่อนเหรอ แม้ว่าสิ่งประดิษฐ์ส่วนใหญ่ที่ต่อสู้เคียงข้างกายของข้าเป็นครั้งแรกจะสูญเสียความทรงจำหลังจากหลังจากอัปเกรด ข้าคิดว่าเจ้าน่าจะยิง เจ้าน่าจะยังมีความรู้สึกบางอย่างหลงเหลืออยู่ในร่างกายของเจ้า ลองนึกถึงตอนนั้น ผู้โสโปรดใช้ข้าอีกครั้ง ข้าอยากเปลี่ยนไปร่างเดิมอีกครั้ง ข้าไม่สามารถทำได้ จิตวิญญาณและพลังวิญญาณที่เหลืออยู่ของข้าถูกใช้ไปหมดแล้ว ในขณะที่เปลี่ยนร่างกายของเด็กผู้หญิงคนนี้ นั่นคือทางเลือกสุดท้ายของข้าที่ช่วยชีวิตนาง สาวน้อยเป็นไปได้ไหมว่าที่เจ้าจะไม่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเจ้าเอง การเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ทะเลวิญญาณของข้ามันเป็นสีเขียว ไม่ ให้ตายเถอะ เจ้าทำอะไรกับทะเลวิญญาณของข้า สีเขียวมันไม่ใช่ระดับต่ำที่สุดหรอกหรือ เฮ้อ เจ้าไม่เคารพผู้สูงของเจ้าเลยสินะ หุบปากของเจ้าซะ อ้า ใครบอกเจ้าว่าทะเลวิญญาณสีเขียวเป็นระดับต่ำสุด เจ้าไม่สามารถบอกระดับทะเลวิญญาณได้งั้นหรือ สาวน้อยฟัง ฟังสิ่งที่ข้าจะให้พูดสำหรับผู้ฝึกตนทั่วไป โดยทั่วไปแล้วทะเลวิญญาณจะมีเพียงสี่ระดับเท่านั้น เทา ม่วง เทา ฟ้า ม่วงทอง หากเจ้าหลอมทะเลวิญญาณนอกเหนือจากสี่สีนี้ นั่นคือทะเลวิญญาณสีทองกลายพันธุ์ที่สามารถเกิดได้เพียงครั้งเดียวในบรรดาผู้ฝึกตนนับล้าน และนี่คือสิ่งที่เจ้ามีในตอนนี้ เพื่อที่จะปรับปรุงร่างกายที่อ่อนแออย่างยิ่งของเจ้า ข้าใช้ความพยายามอย่างมากในการปรับเส้นลมปราณทั้งหมดในร่างกายของเจ้าใหม่ ตอนนี้ข้าก็กลายเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ทะเลกับทะเลวิญญาณสีทองแล้วงั้นเหรอ แน่นอนเจ้ามีทะเลวิญญาณแบบเดียวกับข้าในตอนนั้นเลี้ยงและเจ้ายังเป็นคนเดียวในโลก ไม่มีของฟรีบนโลกนี้ท่านคงไม่มอบสิ่งฟรีๆให้ข้าแบบนี้หรอกใช่ไหม แน่นอนว่ามันไม่ได้มีแน่นอนว่ามันไม่ได้ให้ฟรีๆหลังจากรับทะเลวิญญาณของข้าแล้วเจ้าต้องทำอะไรบางอย่างให้ข้าท่านควรท่านบอกว่าตราบใดที่มันไม่เป็นอันตรายหรือขัดต่อ จริยธรรมของมนุษย์ที่ข้าทำข้าจะทำมันให้ท่าน อาวุธวิญญาณของข้ากลายเป็นหนึ่งเดียวกับเจ้าและเจ้ากลายเป็นทายาทของข้าฉือโยจากนี้ไป ยังไงก็ตามระดับการฝึกปรือของเจ้าในตอนนี้ยังอ่อนเกินไปและเจ้าไม่สามารถใช้พลังของ และเจ้าไม่สามารถใช้พลังของเจ้าได้มากนักและยังเป็นเหตุผลที่ทำให้ข้าต้องปรากฏตัวในสภาพนี้อีกด้วยแต่มันไม่สำคัญนับจากนี้ไปข้าจะสอนทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับข้า ข้าจะสอนทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าเรียนรู้จากชีวิตของข้าให้เจ้าและดูแลการฝึกฝนของเจ้าและดูแลการฝึกฝนประจำวันของข้า และดูแลการฝึกฝนประจำวันของเจ้าอย่างเคร่งครัดด้วยคำชี้แนะของข้าเจ้าจะเรียนรู้ภายในหมื่นปีไม่สิภายในพันปีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เสี่ยวเย่เคยกล่าวไว้ว่าในบรรดาทายาทร่วมสมัยของจักรพรรดิเหยียนและหวงและหวงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงของเขาและอีกคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์ของเขา สิ่งที่ข้าขอให้เจ้าทำง่ายๆมากหลังจากที่เจ้ารู้แจ้งข้าอยากให้เจ้าท้าทายทายาทของเจ้าสารเลวทั้งสองเหยียนและหวงทุบตีพวกเขาอย่างหนักเพื่อข้าพี่สาวชงหัวและอาจารย์อาเฉียนฟาน ไม่มีทางท่านล้อเล่นข้าหรือท่านแน่ใจหรือว่าข้าจะไม่ถูกข้าจะไม่ใช่คนที่ถูกทุบตี